วันนี้เนี่ย บรรดาที่เรียกว่าแกนนำนปชทั้งหลายนี่ไม่รู้หายไปไหนแล้ว บางคนก็อาจจะไปร่วมพรรคการเมืองต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก บางคนก็อยู่ในพรรคประชาธิปไตย แต่บางคนก็ไปปรากฏตัวอยู่ในพรรคที่เป็นพวกคณะรัฐประหารหรืออำนาจนิยมด้วยซ้ำ แต่ยืนยันนะครับ นอกจากผมกับอาจารย์ธิดาสองคนแล้วเนี่ยผมไม่เห็นคนอื่นเลยนะครับที่จะแสดงตัวออกมาว่า ทวงความยุติธรรมให้กับวีรชน ประชาธิปไตยเมษาพฤษภาห้าสาม แต่ผมอาจารย์ธิดาและคณะทั้งหมดเนี่ย ยืนยันครับ ตราบเท่าที่เรายังมีลมหายใจตราบเท่าที่เรายังเดินไปเดินมาได้อาจารย์ธิดาในวันนี้นะฮะ สุขภาพเนี่ย ยังไม่ร้อยเพราะว่าท่านประสบอุบัติเหตุนะฮะแล้วก็ท่านทั้งหลายคงจะรู้ผมคงไม่ลงสู่รายละเอียดเดี๋ยวก็เป็นแบบ ชั้นสิบสี่นะฮะเขาบอกว่ามันเป็น นะครับมันเป็นความลับของคนไข้เพราะนั้นก็กลับมาประเด็นก็คือว่าการปรากฏของคณะนี่เป็นการยืนยันนะครับว่า พวกเราโดยเฉพาะยิ่งอาจารย์ธิดากับผมเนี่ย ยืนยันเดินหน้าในการที่จะทวงความยุติธรรมให้กับวีรชน ประชาธิปไตยเมษาพฤษภาปีห้าสามแต่ท่านที่เคารพทุกท่านครับ อันนั้นเนี่ยเป็นการมองปรากฏการณ์ แต่ผมขออนุญาตที่จะทะลุจากปรากฏการณ์ไปยังธาตุแท้ ธาตุแท้ของเรื่องนี้ก็คือว่าต้องเอาคณะรัฐประหารมาลงโทษครับเพราะว่าสอชเนี่ยจำนวนหนึ่งเนี่ยก็กลายรูปไปเป็นคณะรัฐประหาร ปีห้าเจ็ดนะครับท่านไปดูแล้วกันว่ามีใครบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ย การทวงความยุติธรรมของวีรชนประชาธิปไตยปีห้าสามเท่ากับ สร้าง หลักการใหญ่ ให้กับประเทศไทยว่า ถ้าทำสำเร็จเนี่ยต่อไปนี้จะไม่มีทหารเผด็จการฆ่าประชาชนสองมือเปล่ากลางถนนอีกต่อไป ในชีวิตผมนี่นะครับ ในสายตาผมเลย มีเหตุการณ์ที่ทหารเผด็จการทหารขวาจัดพวกขวาจัดฆ่าประชาชนสองมือเปล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายหนนะครับผมไม่ลงสู่รายละเอียดมากแต่ยกตัวอย่างบางกรณีเช่น สามพัน ศพถังแดงครับพอเห็นต่างทางการเมืองเท่านั้นเองกระทั่งเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ทหารกรมนผมบอกเลยกรมนก็ได้ นะครับไปรักผู้หญิงบางคนแล้วก็หนุ่มบางคนไปรักผู้หญิงเดียวกันเท่านั้นเองจบ ไอ้หนุ่มที่มาเป็นคู่แข่งนี่ก็ลงถังแดงเลยนะครับนั่นแหละคือทหารขวาจัดเนี่ยเขาใช้อำนาจบาตรใหญ่ในการฆ่าประชาชนสองมือเปล่าไอ้นั่นก็คือ สามพัน ศพถังแดงซึ่งขณะนี้เนี่ย สามพัน ศพเนี่ยไม่สามารถทวงความยุติธรรมคืนมาได้แล้วแล้วเจ็บปวดไหมฮะ เขาตายฟรีเหรอครับเพราะฉะนั้นต้องไม่มีอีกต่อไปครับนอกจากนี้สิบสี่ตุลา หนึ่งหกก็เหมือนกันฮะทหารผมเนี่ยเห็นเพราะว่าผมอยู่บนถนนราชดำเนิน ใน ผมหมอบอยู่ตรงนั้นนะเขาตั้งปืนกลจานปืนกลจานนะผมเรียกปืนกลจานก็คือมีฐานนะแล้วก็เป็นท่อนยาวๆแล้วก็สุนเนี่ยขนาดนิ้วนิ้วชี้ผมเนี่ยยิงตุ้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 งมาบนถนนราชดำเนินทั้งหมดเนี่ย นิรโทษฮะ สุดท้ายก็ คนฆ่าประชาชนก็ลอยนวลอีก นะครับนี่สิบสี่ตุลาหนึ่งหกนะต่อหน้าตาผมเลยนะครับแล้วก็ในธรรมศาสตร์เนี่ยจากเฮลิคอปเตอร์ยิงลงไปอีกเพราะฉะนั้นถ้าจะนิรโทษเที่ยวนี้ต้องไม่นิรโทษให้กับเจ้าหน้าที่รัฐที่กระทำความรุนแรงต่อประชาชนเกินกว่าเหตุ นอกจากนี้หกตุลาอีกท่านก็เห็นแล้วนะครับว่าใส่ร้ายป้ายสีนักเรียนนิสิตนักศึกษาในประชาชนในธรรมศาสตร์ว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะครับโอ้โหสร้างเรื่องเลยว่าพวกนั้นกินสุนัขขออนุญาตนะครับใส่รองเท้ายางมะตอยอ่ะไม่ใช่ยางมะตอยยางรถยนต์เนี่ยคือพยายามบอกว่าเป็นเวียดมินเนี่ย นะเป็นกองกำลังติดอาวุธ คอมมิวนิสต์เวียดนามแล้วก็เข้าไปฆ่าสุดท้ายก็นิรโทษอีกก็มีการฆ่าอีก ผมนึกว่ามันจะจบนะปี สามห้าก็มาฆ่าอีก นะแล้วปีห้าสามก็มาฆ่าอีกแต่ว่าปีนะครับไม่ว่าจะถังแดงก็ดีหนึ่งหกก็ดีหนึ่งเก้าก็ดีหรือสามห้าก็ดีมันนิรโทษหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยคนฆ่าแล้วคนสั่งฆ่ามันได้รับอานิสงส์อานิสงส์จากการนิรโทษแต่ปีนี้เนี่ยนะฮะปีปีห้าสามไม่มีการนิรโทษครับเพราะพวกผมเนี่ยอาจารย์ธิดาเนี่ย นะครับเป็น หลักชัยที่บอกว่าถ้าจะนิรโทษนิรโทษเฉพาะประชาชนไม่นิรโทษให้คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจดำเนินการก็คือพวกผมทั้งหมดรวมทั้งสอชและก็รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะด้วยแต่ก็ปรากฏว่า ด้วยกลยุทธ์ทางการเมืองหรือเทคนิคทางการเมืองของพรรค เพื่อไทยในสมัยยิ่งลักษณ์ก็กลายเป็นนิรโทษเหมาเข่งสุดซอยและนำมาสู่การรัฐประหาร นะครับปีห้าเจ็ดนำมาสู่กปปสเพราะฉะนั้นในขณะนี้ การทวงความยุติธรรมให้กับวีรชนที่เสียสละในปีห้าสามเนี่ยก็คือเอาคนฆ่า ประชาชน นะฮะสองมือเปล่าและคนสั่งฆ่านี่มารับโทษทางกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ พรรคการเมืองนักการเมืองทุกคนเนี่ยทั้งจะเป็นฝ่ายรัฐบาลก็ดีหรือทั้งจะอยู่ในฝ่ายค้านก็ดีโปรดมองให้ทะลุจากเปลือกนี่ไปหาแก่นคือไม่ใช่พวกผมจะมาเที่ยวเฮ้ยพวกคุณทำไมไม่เลิกสักทีวะเรื่องนี้นี่มันโอ้โหมันจบกันไปแล้วนะเงินเจ็ดล้านห้าก็จ่ายไปแล้วทำไมไม่เลิกสักทีอ่ะทำไมสร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมืองไม่ใช่ครับเราไม่ต้องการที่จะสร้างความวุ่นวายให้บ้านเมืองแต่เราต้องการให้บ้านเมืองนี้จบเสียที ที่ทหารฝ่ายขวาจัดเนี่ยนะฆ่าประชาชนสองมือเปล่ากลางถนนถ้าหากครั้งนี้ทำสำเร็จที่อาจารย์ธิดาบอกไปแล้วตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับซึ่งประกอบด้วยฝ่ายรัฐบาลฝ่ายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพวกเราส่วนหนึ่งนะฮะและคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนักวิชาการนักสิทธิมนุษยชนเนี่ยตั้งกรรมการชุดหนึ่งแล้วก็เดินหน้าไปจนกว่าจะเอาฆาตกรและคนสั่งฆ่ามาลงโทษให้ได้ถ้าทำสำเร็จต่อไปนี้ประเทศไทยจะไม่มีการฆ่าคนกลางถนนอีกต่อไปนี่คือสิ่งที่ต้องมองทะลุให้ถึงแก่น แล้วก็สิ่งที่สองที่ผมมองก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะตัวละครผมใช้คำว่าตัวละครนะครับที่ฆ่าประชาชนสองมือเปล่ากลางถนนเมื่อปีห้าสามก็มาเป็นตัวละครหลายตัวนะฮะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ที่มามีบทบาทสำคัญในการยึดอำนาจปี ห้าเจ็ดด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากเราทำสำเร็จในการที่เอาฆาตกรและผู้สั่งฆ่าปีห้าสามมาลงโทษตามกฎหมายได้นี่นะฮะก็คือหมายความว่าตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในปีห้าเจ็ดก็ได้รับโทษทางกฎหมายด้วยก็เท่ากับเป็นการปิดประตูการยึดอำนาจรัฐประหารในประเทศไทยอีกต่อไปครับ ในวันนี้ประเทศไทยยังมีความเสี่ยงสองประการครับหนึ่งก็คือมีความเสี่ยงมีความเป็นไปได้ผมไม่เรียกความเสี่ยงดีกว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีการยึดอำนาจรัฐประหารต่อไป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 โดยไม่สิ้นสุดทั้งนี้เนื่องจากว่าผู้ยึดอำนาจที่ชนะ ได้เป็นรัฐาธิปัตย์ แล้วก็ไม่มีโทษอะไรเลยเพราะฉะนั้นเขาก็จะรัฐประหารไปเรื่อยๆผมอยากจะถามพี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศว่าเราอยากให้ประเทศไทยเนี่ยตกอยู่ในวังวนของการรัฐประหารไปอย่างไม่มีที่สุดหรือเปล่าครับถ้าไม่ต้องการอย่างนั้นเนี่ยผมอยากจะให้พี่น้องประชาชนไทยทั้งหมดสามัคคีกับคณะประชาชนทวงความยุติธรรมปีห้าสามเดินหน้าไปเพื่อเอาฆาตกรและผู้สั่งฆ่าปีห้าสามมาลงโทษให้ได้มันจะได้หยุดเรื่องการยึดอำนาจรัฐประหารได้สำเร็จนะครับ นี่คือการมองทะลุจากเปลือกไปหาแก่นที่ลึกลงไปอีกนอกจากทวงความยุติธรรมให้กับวีรชนปีห้าสามแล้วประการที่สองเนี่ยผมเรียนนะครับวันนั้นเนี่ยอาจารย์ธิดาเป็น ผู้ถือธงนำเป็นผู้นำ คณะคปช.ในการที่ไปยื่นข้อเรียกร้องต่อพรรคการเมือง ที่มีสีสันมีเฉดสีหรือแนวคิด หรือปรากฏการณ์ภายนอกว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนั่นก็คือพรรคร่วมฝ่ายค้านตอนนั้นดูจะเป็นสี่พรรคนะฮะ เพราะตอนนั้นก็คือเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านในการต่อต้าน คณะรัฐประหารและพวกสืบทอดคณะรัฐประหารของคสช.ผมไม่ลงสู่รายละเอียดนะเขาพยายามอ้างบอกเข้ามาจากการเลือกตั้งแต่จริงๆการเลือกตั้งของเขานี่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญหกสิบ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่สืบทอดอำนาจของคสช.วันนั้นเราก็เลยเห็นว่ามีสี่พรรคดังกล่าวมีเฉด มีแนวคิด อุดมการณ์ประชาธิปไตยเราก็เลยไปนำเสนอต่อเขาและอาจารย์ธิดายืนยันแล้วนะครับว่าสี่พรรคดังกล่าวให้คำมั่นสัญญาว่า ผ่านจากการเลือกตั้งแล้วเขาจะทำเขาจะทำตาม ที่เรายื่นเสนอไปแปดข้อมาในวันนี้เนี่ยการเลือกตั้งผ่านไปแล้วนะครับถึงแม้ว่ามีความปั่นป่วนทางการเมืองนะครับมีการพลิกผันทางการเมืองแต่สี่พรรคดังกล่าวยังปรากฏอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ วันที่ ยี่สิบเจ็ดอาจารย์ธิดาได้เรียนแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเติมอีกนิดหนึ่งคือสิบนาฬิกานะครับ ยี่สิบเจ็ด สิบนาฬิกาที่พรรคเพื่อไทยเราก็จะไปถามพรรคเพื่อไทย ว่านี่คุณให้คำมั่นสัญญากับพวกเราไว้เนี่ย ทำหรือไม่ เรามีรูปธรรมในการทำแล้ว นะครับอันที่หนึ่งคือตั้งคณะกรรมการขึ้นมา อันที่สองคือแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องเรื่องกฎหมายขออนุญาตลงสู่รายละเอียดนิดหนึ่งนะครับคือบางคนคิดว่า มันเป็นจบอยู่ที่กปปช ถ้าปปชตีตกเรื่องหายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องไปแก้กฎหมายว่าถ้าปปชตีตกไปแล้วให้ครอบครัวแต่ละครอบครัวไปฟ้องศาลพลเรือนได้อันนี้เป็นความปรารถนาดี ของพรรคเพื่อไทยและเป็นความปรารถนาดีของผมคิดอย่างนั้นแต่ความจริงเห็นไหมฮะ ก็คือว่า ไม่ทราบนะฮะในที่สุดพรรคเพื่อไทยนี่เขาถอนครับไปเจออะไรไม่รู้ นะเอาเป็นว่าเท่าที่ผมอ่านจากข่าวนะผมไม่รู้รายละเอียดเขาบอกว่าปปชคงจะไม่เห็นด้วยเพราะนั้นเขาก็เลยถอนแต่ในการปฏิบัติที่เป็นจริงนี่ผมทราบจากส่วนงานที่เกี่ยวข้องว่า ดี เอส ไอ เขาได้พยายามฟ้องโดยตรง ก็คือศาลมีคำสั่งการตายเพราะนั้นที่มีคนมาบอกว่า เอ่อเรื่องนิรโทษต้องเริ่มต้นไปจากค้นหาความเป็นจริงแล้วเริ่มต้นกันใหม่ไม่ต้องแล้วครับเพราะศาลมีการคำสั่งการตายมาสิบเจ็ดศพนะที่บอกว่าประชาชนนี่ถูกยิงโดยทหาร ของสอชเพราะสามารถดำเนินการทางกฎหมายต่อเนื่องไปได้เลยแต่ปรากฏว่าพอดำเนินการทางกฎหมายโดย ดี เอส ไอ เนี่ยไปยื่นเรื่อง โดย ซีกทหารนะฮะเวลายื่นเรื่องไปทางซีกทหารเพราะว่าศาลท่านชี้บอกว่าคนตายตายจากการยิงของทหารที่มาทำหน้าที่โดยสอช สอช เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องเดินเรื่องไปทางทหารพอเดินเรื่องไปทางทหารต้องไปยื่นอัยการทหารครับพอไปยื่นอัยการทหารอัยการทหารปัดตกฮะเพราะก็แปลว่าเส้นทางนี้เนี่ยไปไม่ได้ครับดังนั้นอาจารย์ธิดาและคณะกฎหมายก็เลยคิดขึ้นมาว่าวิธีการในการที่จะทวงความยุติธรรมให้ได้จริงๆก็คือว่า ต้องให้ คนที่มีอำนาจทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านก็ดีไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลก็ดีเพราะขณะนี้เนี่ยก็มีสองพรรคนี่ที่พอจะ ฝากความหวังได้หรืออาจจะมีพรรคอื่นๆขึ้นมาอีกนิดหน่อยก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลซึ่งอาจจะมีพรรค ของหญิงหน่อยชื่ออะไรนะฮะ
ไทยสร้างไทยครับ ไทยสร้างไทยครับ
ไทยสร้างไทยหรืออีกพรรคอะไรก็แล้วแต่นี่ที่เห็นด้วยนะฮะ
ประชาชาติ
ช่วยการผลักดันกฎหมายการแก้กฎหมายให้ทหารที่ทำความผิดอาญา ต่อพลเรือนต้องขึ้นศาลพลเรือนครับและถ้าตรงนี้สำเร็จนี่นะฮะพวกเราทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเอาคำสั่งการตายของศาลเนี่ย ไปฟ้องทหารและคนฆ่าและคนสั่งฆ่ายังศาลพลเรือนได้ถ้าทำสำเร็จเพราะฉะนั้นนี่เป็นการพิสูจน์นะฮะ พิสูจน์หัวใจและพิสูจน์แนวทางนโยบายอุดมการณ์ของพรรคการเมืองต่างๆว่าคุณ เป็นประชาธิปไตยจริงหรือเปล่าหรือสักแต่ว่าเป็นประชาธิปไตยแต่ปากเพียงเพื่อที่จะดึงคะแนนเสียงทางการเมืองมาให้พวกคุณเท่านั้นเองพอถึงเวลากระทำจริงๆเนี่ยพวกคุณไม่ใยดีต่อความเป็นประชาธิปไตยเลยอย่างเช่นตั้งคณะกรรมการในการที่จะเดินเรื่องไปเอาคนผิดมาลงโทษนี่คุณจะตั้งไหม ผมเรียนนะฮะทำง่ายมากเลยเพราะผมเนี่ยมีชีวิตผ่านยุคนั้นมา พลเอกเปรมติณสูลานนท์ต้องอนุญาตขออนุญาตนะครับให้คุณูปการท่านท่านใช้เป็นเพียงคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ หกหกทับสองสาม คำสั่งเท่านั้นเองนะฮะ ต้อนรับผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยก็คือพวกที่เข้าป่าร่วมต่อสู้กับคอมมิวนิสต์เนี่ยต่อสู้คอมมิวนิสต์นี่มันดุเดือดนะฮะคือฆ่าทหารด้วยนะครับแล้วก็บางทีก็เอาปืนหลังจากฆ่าทหารเสร็จแล้วเอาปืนกลับมาแต่พลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยใช้คำสั่งนายกรัฐมนตรีแค่คำสั่งเดียวและคำสั่งดังกล่าวนี่เดี๋ยวนี้ก็ยังดำรงอยู่ในปัจจุบันและบังคับใช้อยู่ด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินท่านสามารถทำได้เป็นการพิสูจน์แล้วมาถึงวันนี้สำหรับผมนะฮะ ด้วยความเคารพจริงๆนะผมยังไม่เห็นผลงานรูปธรรมใดๆ ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาครับท่านเอาผลงานนี้ได้ไหมครับท่านเซ็นคำสั่งลงไปเลยหนึ่งตั้งกรรมการชุดหนึ่งเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับปีห้าสามซึ่งอย่างที่ผมเรียนแล้วอานิสงส์มันเกิดขึ้นหลายอย่างเลยคือหยุดการฆ่า ประชาชนกลางถนนโดยทหารสองหยุดการยึดอำนาจและประหาร นะแล้วก็ทวงความยุติธรรมคืนมาแค่คำสั่งเช่นเดียวกับคำสั่งของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้เห็นไหมฮะทำได้ง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นอย่ามาปฏิเสธนะว่าทำไม่ได้ผมจึงต้องขออนุญาตที่จะแถลงดักหน้าไว้ก่อนเพราะว่าเวลานักการเมืองเข้าไปมีอำนาจปุ๊บเนี่ยเขาจะกลิ้งซ้ายกลิ้งขวากลิ้งซ้ายกลิ้งขวาได้ตลอดผมไม่ได้บอกว่านายกเศรษฐาท่านกลิ้งนะผมไม่ได้บอกว่าเพื่อไทยกลิ้งนะแต่ว่าเวลาไปเป็นนักการเมืองแล้วไปมีอำนาจปุ๊บเนี่ยเวลาจะทำตามคำมั่นสัญญาของประชาชนปุ๊บก็จะมีเหตุผลร้อยสีร้อยแปดพันประการเนี่ยที่จะดิ้นออกไปตรงนี้ผมเรียนด้วยว่าท่านสามารถทำได้และเป็นคุณูปการของท่านอย่างมหาศาลเลย นี่คือประการที่สองนะฮะอาจารย์ธิดามองผมหลายครั้งแล้วประการที่สามก็คือว่าผมก็เพียงแต่อยากจะเรียนไปยังพี่น้องประชาชนและสื่อทั่วประเทศช่วยกรุณา สนับสนุนนะครับอย่าไปถือว่าสนับสนุนคณะประชาชนทวงความยุติธรรมปีห้าสามก็ได้หรือจะสนับสนุนได้คือช่วยการสนับสนุนสร้างความยุติธรรมขึ้นมาให้เกิดขึ้นในประเทศไทย ก็คือเอาฆาตกรที่ฆ่าประชาชนปีห้าสามและคนสั่งฆ่านี่มาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ส่วนอาจารย์ธิดาได้ให้รายละเอียดไปแล้วจริงๆเนี่ยนะฮะ นายกเศรษฐาครับท่านสามารถสร้างคุณูปการได้ทันทีเลยวันพรุ่งนี้ก็ได้หลังจากที่ท่านฟังพวกผมแถลงข่าวท่านประกาศรับรองเลยรับรองเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศเฉพาะกรณี เมษาพฤษภาปีห้าสามพรุ่งนี้ประกาศเลยได้ผลทันทีพอได้ผลทันทีปุ๊บเรื่องมันจะเดินไปที่ ไอ ซี ซี เลยพอเรื่องเดินไปที่ ไอ ซี ซี ปุ๊บนี่นะการ รัฐประหารในประเทศไทยผมว่าหยุดเลยฮะแล้วการฆ่าคนกลางถนนก็จะหยุดอีกเช่นกันนะฮะผมก็ขออนุญาตเท่านี้เพื่อที่ให้ท่านโชคชัยได้มีโอกาส แสดงความคิดเห็นต่อครับ
เชิญค่ะ
ครับ สำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าอาจารย์ธิดากับหมอเหวงก็พูดไปเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ เรากังวลมาโดยตลอดก็คือว่า เมื่อเราตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วเนี่ย นะผลมันจะเป็นอย่างไรในข้อเรียกร้องของเราทั้งแปดข้อนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ได้คุยกับอาจารย์ธิดาว่า ถึงแม้จะอย่างไรก็ตามเราก็จะต้องผลักดันไปนะครับจะเกิดผลสัมฤทธิ์จะน้อยจะมากเพียงใดเราจะต้องไปให้ถึงจุดที่เราตั้งไว้นะครับ ซึ่งซึ่งตั้งแต่เริ่มดำเนินการแล้วก็ เป็นห่วงเรื่องข้อนี้เหมือนกันครับ แล้วก็ในส่วนที่จะดำเนินการต่อไปเนี่ยครับเราก็ยังได้รับความร่วมมือจากญาตินะญาติซึ่งก็อายุอานามก็มากขึ้นแล้วครับ ก็พวกเราก็อายุมากขึ้นฉะนั้นเวลาที่อาจารย์ธิดาบอกว่าเหลือน้อยแล้วครับก็เหลือแค่หกปีครับซึ่งในระหว่างนี้ก็เป็นห่วงเวลาที่เราจะต้องเร่งดำเนินการต่างๆให้ ให้ไปถึงเป้าหมายให้ให้เกิดผลสำเร็จให้ได้ครับ
มันเจิดมีอะไรอยากพูดไหม
อ่ะเทิดศักดิ์
เทิดศักดิ์ เทิดศักดิ์นะลูกอันนี้บรรเจิดพ่อ เอ่อเอ่อถ้าอย่างนั้นอาจารย์ขอเพิ่มเติมเดี๋ยวเมื่อกี้คุณหมอเหวงพูดเนี่ย คือแกนนำคนอื่นๆเนี่ยของนปชอาจารย์คิดว่าส่วนลึกในหัวใจเนี่ย เขาก็ต้องการทวงความยุติธรรม อาจารย์เชื่อว่าส่วนลึกๆเนี่ยเขาเห็นด้วยแต่ด้วยภารกิจของเขาบางคนก็ไปตั้งคณะประชาชนหลอมรวมบางคนก็ไปเป็นผู้อำนวยการ ครอบครัวอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะเราเนี่ยดำเนินการมาก่อนตั้งแต่ในช่วง ระหว่างที่มีการ หาเสียงเลือกตั้ง เพราะเราคิดว่านี่เป็นเวลาที่เราขอคำมั่นสัญญากับพรรคการเมือง ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำ นะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาหาเสียง คำมั่นสัญญาเราถอดไว้หมดเลยค่ะ ถอดนะฮะจากวันที่สิบเมษาคุณเดียพูดในนามของพรรคเพื่อไทยแล้วคุณชัยธวัฒน์พูด ในนามของพรรคก้าวไกล ก็รับเกือบทั้งหมด คล้ายคลึงกัน แต่ว่าอาจจะข้อ ไอ ซี ซี ก็อาจจะ บางพรรคไม่ได้พูดเพราะนั้นที่ดิฉันพูดเนี่ยก็คือว่า เมื่อกี้อาจจะฟังแล้วนึกว่า แกนนำคนอื่นๆเขาไม่ทวงความยุติธรรมอย่างคุณณัฐวุฒิเขาก็ทำในส่วนเกี่ยวกับพรรค ที่พรรคเพื่อไทยไปนำเสนอ ว่าให้ผู้เสียหาย ฟ้องไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาได้โดยตรง แต่ปรากฏว่ากฎหมายนี้ เพื่อไทยก็ต้องดึงกลับ เพราะเท่าที่ทราบคือปปชไม่เอาด้วย นะเพราะปปชบอกว่ารัฐธรรมนูญต้องการให้ปปชฟ้อง ถ้าปปชไม่ต้องการฟ้องก็คือจบ คือปปช.ทำหน้าที่เป็นศาลเอง เพราะนั้นเราก็เข้าใจแล้วว่านี่มันคือระบอบอะไร ระบอบที่มีการสืบทอดอำนาจมันไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย แต่ดิฉันก็จะไม่อยากไปกล่าวโทษถึงแกนนำคนอื่นๆ เอาเป็นว่าเรามีเวลาและเรามีหัวใจนะที่จะทำ แล้วเราถือว่าเป็นภารกิจที่เรายังทำไม่เสร็จ และมันเป็นภารกิจที่เกี่ยวข้องกับอนาคต เพราะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องทำภารกิจนี้ด้วยจิตสำนึกนะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะได้มีผลประโยชน์ และไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าเราหนุนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง แต่เราต้องการเดินหน้าเพื่อประเทศนะครับ ทวงความยุติธรรมให้คนที่ตายในอดีต คนที่เป็นในปัจจุบัน และอาจจะตายในอนาคตนะฮะ นี่คือคำขวัญของเรา ก็ขอบคุณมากค่ะ
มีมีคำถามไหมครับ
สวัสดีค่ะ มีไหมคะ มีทั้งจากมติชนจาก วอยและจากสื่อออนไลน์
คืนนี้ยี่สิบเจ็ดที่พรรคเพื่อไทยนะครับ สิบนาฬิกานะครับ และยี่สิบเก้าที่รัฐสภา สิบนาฬิกานะครับ
ก็เชิญชวนนะฮะ ก็ขอเชิญชวนทั้งสื่อมวลชนและพี่น้อง เพราะว่าที่ไปเนี่ยเราไปแปลให้ข้อเรียกร้องเราเป็นการปฏิบัติที่เป็นจริง ไม่ทวงแล้วนะ เราทวงมามากพอแล้ว